อยู่นี่เลยครับตลาด ร้านเฮียโจครับ เฮียโจเปิดเพลงเหรอ กิโลละหนึ่งร้อยบาทโอ้โหเฮียโจครับนี่ ขายดีไหมเนี่ย ฮะ ขายดีไหม เฮียโจขายดีไหมตอนนี้
ดี
ดีเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันจ้ะ
กี่โมงถึงกี่โมง
หักสี่โมง
ฮะ
สี่โมงก็
หกโมงเช้าถึงสองสามทุ่ม
สองทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
จ้ะ
จวนเจียนก็สามทุ่ม ก่อนสามทุ่มก็ปิดแล้วร้านเอียโจครับหมอ
ร้านเฮียโจ
หมอนทองฮะระยองยิรับประกันเนื้อดีนกกระจิบชะนีมีจ้าสาม ฮะ ร้านเอียโจนะฮะคนเริ่มมาแล้วครับ เสียดายจังเลยอะฮะคือเขาเปิดเพลงฮะร้านเอียโจเนี่ย นี่ มีหลายราคาครับราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทครับ มีทั้งปลีกและส่งเอียโจเจคว้าร้านคุณภาพดีเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างหลังครับ ร้านคุณฟ้านะครับศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง แปด เก้าครับร้านเอียโจ ตอนนี้คนเข้าร้านแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามาคนแน่นพอเราเข้ามาในร้านคนเริ่มบางตาเหตุผลคือ มันหมดเป็นช่วงๆนะเช้าเที่ยงเย็นคนจะเยอะช่วงไหน นะ เช้าเที่ยงเย็นคนเยอะช่วงไหน
ตีสี่ได้ บ่ายสี่
บ่ายสี่โมงเย็นคนเยอะแน่นแย่งกันไม่โอ้โห ไม่หวัดไม่ไหว ทุเรียนมีจันทร์มีไหม จันทบุรี
จันไม่มี
ระยองมีไหม
มีแต่ระยอง
มีแต่ระยองตอนนี้
จ้ะ
จันทร์เป็นยังไงหมดแล้วเหรอ
ยังไม่มีเลยตอนนี้
อืม
ทำได้จ้า
คนเริ่มเดินแล้วฮะคนเริ่มมาแล้ว ร้านเฮียโจปัญหาคือเพลง
อะไรจากละลอย
เอาพากไปอย่างนั้นนะเดี๋ยวก็ไปฟังเอา แต่อาจจะพากใหม่ก็ได้พากใหม่กับ ธรรมชาติเนี่ยไม่เหมือนกัน อืม
ร้อยเดียวจ้าสองสองโลจ้ะ
บางทีง่วง ง่วงนอนนะ
สองโลร้อย
มังคุดถุงเท่าไหร่
ร้อยเดียวจ้า
ร้อยเดียวกี่กิโล
สอง
สองโล ห่อก็เหมือนกัน
เหาะเหมือนกัน
อืม โอเคครับนี่คือร้านเฮียโจร้านเจกวาครับ
ร้อยยี่สิบครับ
นี่ร้อยยี่สิบ
ร้อยสี่สิบบาทยังไม่สุก
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบกินพรุ่งนี้มาเลยไม่ได้ครับ
อ๋อยังไม่สุก ร้อยยี่สิบนี่สุกแล้ว
อ๋อแบบหมอนทองสุกไม่มีเหรอครับ หมอนทองสุกไม่มีใช่ไหม
เอาที่สุกให้พี่ก็ดูหน่อย
ร้อยครับ
อ๋อที่สุกอยู่นู่นโลละร้อย
กรอบนอกนุ่มใน
ร้านเฮียโจครับโอเคครับจบคลิปแค่นี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ